ทางนั้นสบายดี ทางนี้ก็สบายใจนะคะ ทุกคนเลย ทางโน้นสบายดี ทางนี้ก็สบายใจค่ะ สวัสดีนะคะ 19 ล้านคนดูนะคะ ฝากแชร์เข้าจอเข้าใจให้หนูหน่อยนะครับ หรือว่าพี่น้อยหน่อยนะครับ พี่น้อยอาจจะพูดเยอะไปหน่อยใช่ไหม พูดไม่ค่อยเก่ง สวัสดีครับต้อม สวัสดีครับเสก ขอบคุณครับนัท เข้ามาแล้วแถมวิ่งหนีเราได้ไหมอ่ะ ขอร้อง เอาไอ ไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีผัว แต่มีแฟนใช่ปะน้อง เรื่องจริงค่ะ ไม่เชื่อล่ะ ถ้าเป็น FC จะรู้ สวัสดีครับพี่น้อย สวัสดีนะครับ นัดคนหล่อของพี่น้อย อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักตรงไหนรู้ป่ะ น่ารักตรงที่ว่า FC พี่น้อย ทั้งที่ไม่ใช่เพื่อน หรือว่าคนแค่ผ่านเข้ามาแต่จำพี่น้อยได้ น่ารัก น้อยจริงหรือเปล่าน่ะ ไปดูที่คลิปสิครับ น้อยหรือเปล่านะครับ ถ้าดูชื่อแล้ว ถ้าดูที่คลิปจะรู้ว่าน้อยหรือไม่น้อยนะครับ ขอบคุณครับพี่แบงค์จ๋า ขอบคุณจ้า โมจ๋า ขอบคุณครับ พี่แบงค์ขอบคุณครับ สำหรับหัวใจทุกดวงเลย น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ FC พี่น้อย น่ารักจัง น่ารัก คลิปแรกครับผม ในตอตอนี่แหละ สวัสดีเจ้า 45 ล้านคนดู คนดูเยอะมาก เสียดายไม่มีเพลงฟังเนาะ สวัสดีครับ ทานข้าวหรือยัง ทานแล้วจ้า ไข่ดาวค่ะพี่แบงค์จ๋า พี่แบงค์ทานหรือยังคะ สวัสดีครับ ผมไม่เล็กนะ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่ผ่านเข้ามา เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจฝากติดตามให้พี่น้อยหน่อยนะครับ ใครที่เป็น FC เก่าทักได้นะครับ ไม่กัด ใครที่เป็น FC ใหม่ อยากติดตามก็ติดตามไว้นะครับ ใครไม่อยากติดตามก็ไม่ว่ากันนะครับ ทานแล้วค่ะ ครับผม <laughs> ไม่ต้องล้าง ล้างหน่อยเถอะครับ ล้างหน่อยเนาะ ขอบคุณครับสำหรับหัวใจทุกดวง สวัสดีครับ 151 คนดู ว้าว คนดูขนาดนี้หัวใจต้องเยอะกว่านี้แล้วปะ คนดูตั้ง 150 หัวใจต้องเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวอายเขานะ เดี๋ยวอายช่องอื่นนะครับ ช่องอื่นมีคนดูแค่ 30 คน เขาได้หัวใจตั้ง 10K 20K เลยนะครับ เป็นแสนยังได้เนาะ พี่จะทำอะไรเหรอครับ ให้ทำอะไรอะครับ สวัสดีจ้าพี่ศักดิ์คนหล่อ คิดถึงค่ะพี่ศักดิ์ สบายดีนะครับ กินข้าวหรือยัง ฝนตกไหมครับพี่ศักดิ์จ๋า ขอบคุณจ้าน้องนัทคนหล่อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ดอกเดียวไม่พอนะครับ ที่รักจ๋า ดอกเดียวไม่พอนะครับ เดี๋ยวมันซ้ำ ต้องหลายๆ ดอกนะครับ สวัสดีครับ แท้ไหมครับ ของแท้ทั้งนั้นนะครับ ไม่มีของปลอมนะคะ รุ่นนี้แก่แล้ว ไม่รู้จะทำของปลอมมาทำไมนะครับ ของแท้หมดครับผม ขอติดตามนะครับ ขอบคุณครับ หมาแก่ อุ้ย น่ารักอ่ะ อย่าเป็นอะไรนะ หมาเด็กจัง ดูแล้วครับ โอ้โห พี่น้อยขึ้นไลฟ์ตอนไหนดูตลอด อุ้ย FC พี่น้อย น่ารักมากเลยลูก น่ารัก ดูอะไรอ่ะ ยืนเต้นให้ดูหน่อยดิ <laughs> พี่ศักดิ์ ไม่มีเพลงจะเต้นได้ไงอ่ะพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์ก็เนาะ สายชาร์จหนูไม่มีอ่ะ อายุแล้ว อายุเยอะใช่ไหม ยังสวยใช่ปะ สวยครับ ขอบคุณจ้า กิติแน่นอน แน่นอนเลยเนี่ย สวัสดีเจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจหน่อยนะครับ พี่ศักดิ์ฝนตกไหมครับ พี่ศักดิ์ 97 คนดู ฝนตกไหมครับ อยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ย หน้าเด็กมากเลย ก็แก่อยู่นะครับ ตามอายุนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับผม ขอบคุณนะครับ ก็ตามอายุครับ แก่แล้ว สวัสดีครับ อายุ 30 ถึง 29 พี่น้อยอายุ 42 แล้ว เอ้ย อายุ 43 แล้วครับ แก่แล้วครับ โอ้โห คุณพิมพ์อะไรมา ให้เกียรติผู้จัดด้วยนะครับ สวัสดีครับ 85 ล้านคนดู สวัสดีครับ มาเร็วเร็วเร็วรีบมาเร็วเร็วเร็วสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้อยลงไลน์นะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่พี่น้อยพูดเยอะมาก เพราะคนแบบ มันจะเป็น FC ใหม่หมดเลยนะ เป็นเพื่อนใหม่หมดเลยปะเนี่ย ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนพี่น้อยบ้างเนี่ย สวัสดีครับ หน้ายังสาวอยู่ครับ หน้ายังสาว ทำไมต้องหัวเราะด้วยอ่ะ